ผลของความร้อนต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของสสาร เราก็จะใช้อยู่สองสูตรด้วยกันนะคะ สูตรที่หนึ่งก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T อ่ะดูไปทีละตัวว่ามันคืออะไรนะ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะ Q คือปริมาณความร้อนมีหน่วยนะคะเป็นแคลอรี่ M คือมวลของสสารมีหน่วยเป็นกรัมหรือว่ากิโลกรัมก็ได้เหมือนกัน C คือความร้อนจำเพาะของสสารมีหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัมต่อองศาเซลเซียสนะคะ และก็สุดท้ายก็คือ เดลต้า T คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปมีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส ทีนี้อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปคืออะไร สมมุติว่าวันนี้อุณหภูมิ สามสิบเก้า องศานะคะ วันนี้มีอุณหภูมิ สมมุติว่าวันนี้มีอุณหภูมิ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส พอระยะเวลาผ่านไปสัก สองชั่วโมง ปรากฏว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป เราก็เอา สี่สิบ มาลบกับ สามสิบเก้า คำตอบก็คือ เดลต้า T ของเราก็คือ เราก็ ก็จะได้เป็น หนึ่ง องศาเซลเซียส นั่นคืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป โอเคนะ ฉะนั้นสูตรนี้ใช้ในกรณีที่สารนะคะ มีสถานะมีอุณหภูมิอยู่สองตัว และอุณหภูมิมันเปลี่ยน ทีนี้เรามาดูโจทย์กัน ตัวอย่างโจทย์นี้สามารถนำไปใช้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ในการทำแบบฝึกหัด โจทย์ข้อที่หนึ่งถามว่าจงหาปริมาณความร้อนที่ทำให้มวล หนึ่งร้อย กรัม ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา มีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น ห้าสิบ องศา โดยกำหนดความร้อนจำเพาะมาให้ก็คือ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมต่อองศาเซลเซียส อันนี้ดูยังไง อันนี้ดูยังไง โจทย์ข้อนี้บอกแล้วว่ามันมีอุณหภูมิอยู่สองตัวใช่ไหม คือ ยี่สิบ องศาเซลเซียสกับ ห้าสิบ องศาเซลเซียส แสดงว่าข้อนี้ใช้สูตรนี้ค่ะ Q เท่ากับ M C delta T ทีนี้เวลาที่จะเขียนก็ต้องเขียนว่าโจทย์ให้ โจทย์ให้อะไรมา มาดูกัน อ่ะ มาดูที่ไฮไลท์ข้อความสีส้ม โจทย์เขาให้อะไรมา ให้มวลมา มวลคือ หนึ่งร้อย กรัม ทีนี้นักเรียนรู้ไหมว่ามวลคืออะไร ลองกลับไปดูที่โจทย์ของคุณครูนะคะ อ่ะ มวลสะ มวลของสสารมีสัญลักษณ์เป็น M ใช่ไหม ก็เขียน M ลงไป M เท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม โจทย์ให้อะไรมาอีกคะ โจทย์ให้อุณหภูมิมานะคะ มีอะไรบ้าง มีอุณหภูมิอยู่สองตัวก็คือ ยี่สิบ องศากับ ห้าสิบ องศา เวลาจะเขียนก็คือ เดลต้า T หมายถึงอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป เอา ห้าสิบ ลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ฉะนั้นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเท่ากับ สามสิบ องศาเซลเซียส นะคะ โจทย์กำหนดให้อะไรมาอีก ดูตรงสีแดงตรงนี้ กำหนดให้ความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ อ่า ความร้อนจำเพาะของน้ำสัญลักษณ์ว่าอะไรนะคะ เรากลับไปดู ความร้อนจำเพาะของสสารมีหน่วยมีค่าก็สัญลักษณ์ก็คือเป็น C ฉะนั้นเราก็เขียนว่า C เท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ ต่อกรัมต่อองศาเซลเซียส ทีนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ แล้วโจทย์ให้หาอะไร มาดูข้อความข้างบน จงหาปริมาณความร้อน คำว่าปริมาณความร้อน ก็คือ Q ตรงนี้คือ Q ฉะนั้นครูก็จะเขียนไว้ตรงนี้ว่าสิ่งที่เขาให้หาก็คือหา Q พอเราได้โจทย์ครบแล้ว สิ่งที่เขากำหนดให้มาครบแล้ว เราก็เขียนสูตรนะคะ เขียนสูตรลงไป สูตรก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T Q คือสิ่งที่เราต้องการหา เราไม่ต้องเขียนแทนค่าลงไปนะคะ เท่ากับ M M คืออะไร กลับมาดูซิ M คือ หนึ่งร้อย ก็เขียน หนึ่งร้อย ลงไป หนึ่งร้อย ให้เขียนหน่วยด้วยก็คือ หนึ่งร้อย กรัม คูณ C คูณ C C ของเราก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ หนึ่ง แคลอรี่ คำเครื่องหมาย slash ตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายหาร หารด้วยกรัมต่อองศาเซลเซียสนะคะ นี่คือหน่วยของมันให้มาเขียนลงไป จากนั้นคูณด้วยเดลต้า T เดลต้า T ของเราก็คือ สามสิบ องศาเซลเซียส อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราต้องทำการตัดหน่วยก่อน G ตัด G ได้นะคะ ตัวที่เหมือนกันตัดกันได้ C ตัด C ได้ ฉะนั้นข้อนี้หน่วยที่ต้องตอบก็คือตอบในหน่วยของแคลอรี่ตรงนี้นะคะ อ่ะ ก็เอา หนึ่งร้อย คูณด้วย หนึ่ง คูณด้วย สามสิบ ในหน่วยแคลอรี่ สุดท้ายนะคะ คำตอบของเราก็คือตอบ เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่ง หนึ่งร้อย คูณด้วย สามสิบ นะคะ หนึ่งร้อย คูณด้วย สามสิบ ก็ตอบ สามพัน แคลอรี่ นี่คือคำตอบของเขา โอเคนะ ฉะนั้นถ้าไปเจอโจทย์ที่มีอุณหภูมิ สอง ตัว แล้วอุณหภูมิมันต่างกัน ให้เราใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T แล้วก็ทำตัวอย่างเหมือนกับคุณครูพาทำ โอเคนะ ทีนี้ ถ้าในกรณีที่สถานะนะคะ ผลของความร้อนต่อการเปลี่ยนแปลงสถานะของสาร ถ้าสารมันมีอุณหภูมิตัวเดียว แต่ว่าสถานะมันต่าง เราจะใช้สูตรนี้ค่ะ Q เท่ากับ เอ็ม แอล ฟังนะ แบบฝึกหัดที่ครูให้ไป ใช้สูตรอยู่สองสูตร คือสูตรที่หนึ่ง Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ที่พาสอนเมื่อกี้ และสูตรที่สองก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม แอล Q คืออะไรเหมือนเดิม Q คือปริมาณความร้อน M คือมวลของสสาร ส่วน L คือความร้อนแฝงจำเพาะนะคะ สูตรนี้ใช้ในกรณีที่อุณหภูมิ อุณหภูมิไม่เปลี่ยนแต่สถานะของสารเปลี่ยน คำว่าสถานะของสารเปลี่ยนคือเปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นของเหลว เปลี่ยนจากของเหลวกลายเป็นแก๊ส เปลี่ยนจากแก๊สและเหิด กลับนะคะ กลายไปเป็นของเหลวเหมือนเดิม นี่คือคำว่าสถานะเปลี่ยน แต่อุณหภูมิมันไม่เปลี่ยน แสดงว่าอุณหภูมิมันมีตัวเดียว มาดูโจทย์กัน โจทย์ในข้อนี้เมื่อต้องการให้น้ำแข็งมวล ยี่สิบ กิโลกรัม ที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส หลอมเหลวจนกลายเป็น เป็นของเหลว ต้องใช้ความร้อนเท่าใดนะคะ แล้วก็โจทย์กำหนดให้ความร้อนแฝงจำเพาะเท่ากับ สามร้อยสามสิบสาม นะคะ สามร้อยสามสิบสาม คูณ สิบกำลังสาม จูลต่อกิโลกรัมนะคะ เวลาทำอย่างนี้ เราก็มาเขียนว่าโจทย์ให้อะไรมา โจทย์กำหนดให้อะไรมานะคะ ให้ M ให้มวลมา คำว่ามวลลองกลับไปดูซิ คำว่ามวลลองกลับไปดูซิ มวลคืออะไร มวลก็คือ M ใช่ไหม ฉะนั้นครูก็จะแทนค่าว่า M M เท่ากับ ยี่สิบ กิโลกรัม ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ที่อุณหภูมิ ที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส นะคะ ข้อนี้มีอุณหภูมิตัวเดียว แสดงว่าไม่ได้ใช้นะ อ่า ไม่ได้ใช้นะคะ อุณหภูมิก็ไม่มีผลอะไรนะคะ แล้วให้อะไรมาอีก กำหนดให้ความร้อนแฝงจำเพาะนะคะ กลับไปดูซิ ความร้อนแฝงจำเพาะสัญลักษณ์ของมันก็คือ L L ของเขาเท่ากับ สามร้อยสามสิบสาม คูณ สิบ ยกกำลังสาม จูลต่อกิโลกรัมนะคะ อ่ะ เราก็จะใช้สูตร สูตรของเขาก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม แอล ข้อนี้หา Q Q คือสิ่งที่เราหา เขาถามหาความร้อนก็คือหา Q นะคะ Q เราต้องการหาเราก็เขียนไว้เหมือนเดิม M เรารู้แล้วว่าเท่าไหร่คะ M ของเราก็คือ ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ คูณด้วย L L ก็รู้แล้วว่าคือ สามร้อยสามสิบสาม คูณ สิบ ยกกำลังสาม จูล เครื่องหมายสแลชให้เอามาหารนะคะ กิโลกรัม ทีนี้ต้องตัดหน่วยก่อน อะไรที่เหมือนกันตัดกันได้ กิโลตัดกิโลกรัมได้ ฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ตอบหน่วยเป็นจูลนะคะ Q เท่ากับ ยี่สิบ คูณ สามร้อยสามสิบสาม คูณ สิบ ยกกำลังสาม จูล Q เราเท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนก็เอา สามร้อยสามสิบสาม คูณด้วย ยี่สิบ ก็คือได้คำตอบก็คือ หกพันหกร้อยหกสิบ คูณ สิบ ยกกำลังสาม จูล ยกกำลังสาม คุณครูจะไม่นำมาคิดนะ นี่คือคำตอบของเขา นี่คือหลักการใช้สูตร ทีนี้นักเรียนฟัง นักเรียนฟังนะคะ สูตรที่ครูให้ใช้ในแบบฝึกหัดนี้ มีอยู่สองสูตร สูตรที่หนึ่งคือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T สูตรนี้ใช้ในกรณีที่อุณหภูมิเปลี่ยน หมายความว่ามีอุณหภูมิสองตัวนะคะ แต่ว่าสถานะของสารไม่เปลี่ยน ส่วนสูตรที่สองที่เราจะใช้ก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม แอล สูตรนี้ใช้ในกรณีที่อุณหภูมิไม่เปลี่ยน แต่สถานะ ของสาร เปลี่ยนนะคะแต่สถานะของสารเปลี่ยนโอเคนะลอง นำ สองสูตรนี้ลองไปทำดูว่าอ่านโจทย์ดีๆว่าเราจะใช้สูตรนี้กับข้อไหนนะคะเราจะใช้สูตรนี้กับข้อไหนคุณครูยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นข้อนี้จะใช้สูตรที่หนึ่งหรือสูตรที่สองเรามาอ่านโจทย์กัน ให้ความร้อน สามพัน แคลอรี่แก่น้ำอุณหภูมิ ยี่สิบ องศา ทำให้น้ำเนี่ยมันสูงขึ้น สามสิบห้า องศาจะได้มวลจะได้น้ำร้อนเนี่ยที่มีมวลเท่าใดแล้วก็ให้ความร้อนจำเพาะมา โจทย์ให้ความร้อนมาความร้อนก็คือ Q Q เท่ากับ สามพัน แคลอรี่ นะคะให้อุณหภูมิมาสองตัวนักเรียนคะให้อุณหภูมิมาสองตัวแสดงว่าข้อนี้ต้องใช้สูตรที่หนึ่งใช่ไหมสูตรนี้ใช้กรณีที่อุณหภูมิมันเปลี่ยนเพราะว่ามันมีสองตัวฉะนั้นเดลต้า T ของเราก็คือเอา สามสิบห้า ลบ ยี่สิบ นะคะ อ่าก็จะเท่ากับ สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ คำถามเขาให้หาอะไรเขาให้หา มวลนะคะก็หา M และโจทย์ก็กำหนดให้ความร้อนจำเพาะของน้ำมาก็คือค่า C เท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ต่อกรัมต่อองศาเซลเซียส ทีนี้เราก็เขียนสูตรนะคะ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T จากนั้นก็แทนค่าได้เลยนะคะฉะนั้นแล้วถ้าไม่เข้าใจให้ดูจนจบคลิปนี้ นะคะนักเรียนจะได้เข้าใจว่าเราจะเลือกใช้สูตรที่หนึ่งหรือสูตรที่สองในการทำแบบฝึกหัดนะคะ